หวานชูเอาแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราอยู่ในเรื่องมหกทับห้าวันนี้เราจะมาถ่ายทำรายการพิเศษคือการล่าท้าผีครับ ตามผมมานะครับ โต๊ะนี้คือโต๊ะที่มหกทับห้าเคยเล่น และเป็นโต๊ะที่มีผีสิงจริงๆใครกล้าไปลองดูได้ นี่คือยันอาคมครับ สุชาวาสุชาวดีปหกทับสองครับ ส่วนนี่คือโต๊ะเอกสารที่ครู ที่ครูในเรื่องมหกทับห้าเขาทำงานกัน ส่วนนี่พิธีกรจากมหกทับห้าเคยถ่ายทำและฝึกซ้อมกันที่นี่ เช่น นี่คือใบที่เขาจุดธูปและนี่คือขวดน้ำกับแก้วน้ำที่เขาลืมไว้ แล้วนี่คือโต๊ะอาฆาตที่ ขวัญผวาตอนนี้ครับ ขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
คุณแซคคุณแซคไปไหนคุณแซคคุณแซค